เส้นทางยาวไกลเริ่มต้นที่ก้าวแรก แต่เวลานี้เดินมาถึงครึ่งทางแล้วกับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษอันเร่าร้อน จ่าฝูงคือหงส์แดงลิเวอร์พูลในเวอร์ชั่น JK 2.0 เริ่มเปล่งปลั่งส่องประกายวาววับอยู่ในสนาม ทั้งฟอร์มการเล่นของนักเตะเก่าใหม่ ที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดขาดทั้งฟานไดค์และโมฮาเหม็ดซาลาห์ยังสามารถปราบอาร์เซนอลลงได้ในศึก FA ครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา โดยลิเวอร์พูลจะไม่มีกองหน้าตัวเก่งชาวอียิปต์ที่ต้องไปช่วยชาติในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นและจะหายไปถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์ถ้าหากลูกหลานฟาโรห์ทำผลงานสุดยอดในระดับลุ้นแชมป์เช่นเดียวกันกับกองกลางตัวรับที่กำลังฟอร์มดีจัดๆครับวาตารุเอนโดซามูไรหนุ่มที่ต้องไปเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นในศึกเอเชียนคัพที่หากจะนับถึงวันชิงชนะเลิศก็เสร็จก่อนทวีปแอฟริกาเพียง 2 วันเท่านั้นแต่ภาพรวมของทีมขณะนี้ที่กำลังลงตัวหลังผ่านการแก้เกมมานับครั้งไม่ถ้วนในฤดูกาลนี้ กับมันสมองของเจอร์เก้นคล็อปที่ต้องปรับปรุงตั้งแต่แดนหลัง หากไม่นับผู้รักษาประตูที่ฟอร์มมั่นคงอย่างอลิสันเบเกอร์ คู่เซนเตอร์อย่างอิบราฮิมาโกนาเต้เมื่อต้องจับคู่กับจาเรลควอนซาในวันที่ไม่มีกัปตันฟานไดค์นับว่าไว้วางใจได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียว การขาดหายไปของเจลมาติปที่เจ็บยาวแลกมาด้วยการเติบโตอย่างเร่งด่วนของจาเรลควอนซาดาวรุ่งสเกลเซอร์ที่น่าจะเป็นความหวังในอนาคตอันใกล้ได้มากโข เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนกับบทบาทใหม่ที่ได้รับการยกย่องว่าอาจไปไกลได้ถึงระดับเดียวกับสตีเฟนเจอราร์ด ยังต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ โจโกเมสกับบทแบ็กซ้ายจำเป็นยังไม่มีอะไรให้ต้องตำหนิ แดนกลางหน้าใหม่หน้าเก่าคลุกเคล้าจนเกือบเป็นเนื้อเดียวกันแล้วทั้งเคอร์ติสโจนที่เติบโตขึ้นหลังพ้นปีใหม่โซบอสไลกาเฟนเบิร์ก ฮาวิเอเลียตหมุนเวียนกันขับเคลื่อนเกมโดยใช้แม็กอลิสเตอร์เป็นตัวรับก่อนถึงแดนหลังรอการกลับมาของวาตารุเอนโดแดนหน้าต้องฝากความหวังไว้กับโชตาดิอาสกักโปส่วนดาวินนูเยสที่ค่อยๆแสดงบทบาทที่มีประโยชน์มากกับทีมขึ้นเรื่อยๆแม้แฟนบอลอยากเห็นประตูจากตัวเขามากกว่าก็ตาม ดาวินนูนเยสเป็นกองหน้าที่ขาดความเฉียบคมมากๆตัดสินใจจบสกอร์ไม่ค่อยดี สถิติบอกว่าในรอบ1ปีครึ่งที่ผ่านมาเขาได้รับโอกาสจบสกอร์แบบจะแจ้งมากถึง48ครั้ง แต่เปลี่ยนเป็นประตูได้เพียง10ครั้งเท่านั้นณเวลานี้หลังผ่านไป20นัดนูนเยสยิงได้เพียง5ประตูกับอีก6แอสซิสต์ นี่อาจยังไม่พอหากจะเป็นศูนย์หน้าว่าที่แชมป์พรีเมียร์ลีก แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่หลายคนป้องปากตะโกนตักเตือนเพื่อนร่วมลีกมาตลอดว่าระวังเอาไว้เรือใบสีฟ้ากลับมาแล้วกลับมาพร้อมกับจอมทัพคนสำคัญของทีมเควินเดอบรอยน์ ที่เริ่มลงสนามใน FA คัพนัดล่าสุดครับพร้อมกับทำแอสซิสต์ได้ทันทีแบบไม่มีความฝืดให้เห็นเลยแม้แต่น้อย เท่านั้นยังไม่พอเมื่อสิ่งที่เห็นในนัดล่าสุดคือฟอร์มของเพื่อนร่วมทีมก็กลับมาดีขึ้นด้วยเหมือนได้กำลังใจกลับมาปลุกพลังฟิลโฟเดนเติบโตขึ้นมากหลังการหายไปของเดอบรอยในตำแหน่งเพลย์เมเกอร์เขาต้องรับบทบาทเพลย์เมเกอร์จำเป็นที่ยิ่งเล่นยิ่งฉายแววอัจฉริยะสร้างปัญหาที่ผู้จัดการทีมชื่นชอบนั่นคือตัดสินใจยากว่าสุดท้ายแล้วจะให้ใครรับบทบาทจอมทัพที่แท้จริง เมื่อได้จอมแอสซิสต์ชาวเบลเยียมกลับคืนมา หรือเราจะได้เห็นแผนการที่เหนือชั้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งจากยอดกุนซือสมองเพชรอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา เกมลุกอันจัดจ้านยังคงนำทัพด้วยเบรนาโดซินวา จูเลียนอัลบาเรส แจ็คกิลิตและเจเรมี่โดกูจอมลากเลื้อย โรดี้ปักหลักในแดนกลางตัดเกมก่อนถึงคู่เซนเตอร์คนนี้การันตีครับว่ามีโลไม่มี lose นะมีเขาเนี่ยคือไม่มีแพ้เลยทีเดียวในแดนหลังอาจต้องกังวลกับอาการบาดเจ็บของอาคันยีที่เหลือยังอยู่กันครบครับที่สำคัญแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีผู้เล่นที่ต้องไปเล่นกับทีมชาติเลยแม้แต่คนเดียวในศึกต้นปีนี้ไม่ว่าจะเป็นทั้งแอฟริกาหรือว่าเอเชีย นี่คือหนึ่งในข้อได้เปรียบของแชมป์เก่า3สมัย ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับอดีตช้างบนต้นไม้เมื่อปีก่อนเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างน่าเกรงขามอีกครั้งการเสริมทีมที่เรียกได้ว่าตรงจุดอุดทุกแผลสิ่งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลก่อนครับหน้าไม่คมเอาไคฮาแวร์ตมาช่วยเสริมเกมรุกกลางไม่แน่นเติมดีแคนไลท์มิดฟิลด์ไดนาโมที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงาน กองหลังใส่ยูริทิมเบอร์เข้ามาแต่คนนี้อาจจะผิดแผนสักหน่อยเพราะกองหลังสารพัดประโยชน์จากอาจากอัมสเตอร์ดัมเจ็บไปก่อนที่ไก่จะได้โหเสียอีกอย่างที่บอกไปครับเริ่มต้นสวยงามดุเดือด ก้าวไปอยู่บนหัวตารางได้อีกครั้งพร้อมความหวังว่าจะคว้าแชมป์ได้สักทีแต่เมื่อเวลาผ่านไปในช่วงฤดูหนาวปืนใหญ่ก็เครื่องเย็นยิงไม่ออกบอกไม่ถูกสะดุดยาวมาหลายต่อหลายนัดครับบุกเท่าไหร่ก็ทำอะไรคู่แข่งไม่ได้เหมือนปืนที่ไม่มีกระสุน กาเบรียลเชซุสหัวหอกชาวบราซิลยิงให้ทัพปืนใหญ่ไปเพียง3ประตูในฤดูกาลนี้ มันคงน้อยเกินไปถ้าคิดจะเป็นหนึ่งในกองหน้าล่าตะข่ายแย่งชิงตำแหน่งแชมป์ ถ้ามิเกลอาร์เตต้าไม่แก้ไขเรื่องนี้ในเดือนมกราคมพวกเขาและลูกทีมยังคงต้องผิดหวังต่อไปอีกหนึ่งฤดูกาลอย่างแน่นอน สิงห์ผยองแอสตันวิลล่าของอุไนเอเมรี่สร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาอยู่บนหัวตารางหลังย่องมาเงียบๆเก็บชัยชนะมาเรื่อยๆในแบบที่ใครก็คงไม่ได้ระวังหลังจากพ่ายแพ้หมดลูกในนัดเปิดสนามให้กับนิวคาสเซิล5-1 ยกเว้นเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันนะครับที่ออกมาบอกว่าชื่นชอบแผนของอุไนเอเมรี่เป็นอย่างมากไม่มีใครจับตามองจนกระทั่งช่วงก่อนปีใหม่ครับลูกทีมของเอมิลี่ยัดเยียดความปราชัยให้กับแชมป์และรองแชมป์2นัดติดต่อกันก้าวขึ้นมายืนอยู่บนหัวตารางก่อนที่จะแผ่ว พ่ายให้กับปีศาจแดงครับทั้งๆที่ออกนำไปก่อน2-0แต่จบเกมด้วยการถูกปีศาจแดงไล่ตีเสมอแล้วก็ยิงแซงไป2-3จุดนี้ครับยิ่งทำให้นักวิเคราะห์ไม่เชื่อครับว่าแอสตันวิลล่าจะสร้างตำนานได้เนื่องจากความไม่สม่ำเสมอและประสบการณ์นั่นเองผมคิดว่าแฟนบอลแอสตันวิลล่าหลายคนเชื่อมั่นในตัวของอุไนเอเมรี่ ว่าจะทำได้มากกว่าการเป็นแค่ม้ามืดมากกว่าการสร้างสีสันให้กับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเพียงแต่ว่าสิ่งนั้นต้องถูกพิสูจน์กันในสนาม มากกว่าแค่ความเชื่อมั่นที่อยู่ภายในจิตใจไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์เปิดฉากอย่างเร้าใจนักเตะที่เข้ามาใหม่อย่างเจมส์แมดดิสัน นะมิกกี้ฟันเดอร์เฟนโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดครับพาทีมเอาชนะรัวๆแอนโพสเซโคกูเนี่ยก้าวไปคว้ารางวัลกุนซือยอดเยี่ยม3เดือนติดต่อกันครับจนกระทั่งนักเตะเริ่มได้รับอาการบาดเจ็บกว่าจะจูนเครื่องติดอีกรอบเนี่ยด้วยสไตล์บุกแหลกถอยหลังเป็นล้มครับได้รับเสียงชื่นชมในความสนุกครับแต่มันก็แลกด้วยผลการแข่งขันในวันที่บางทีสนุกแต่ไม่มีแต้ม กุนซือไก่เดือยทองเริ่มปรับทีมลดระดับเกมรุกลงหน่อย แบบว่ารับบ้างก็ได้ยืดหยุ่นไปตามสถานการณ์ครับจนเริ่มกลับมามีแต้มอีกครั้งและน่าจะเป็นอีกทีมที่เข้าข่ายม้ามืดเช่นเดียวกันกับแอสตันวิลล่าแต่นี่เพิ่งจะครึ่งทางครับทุกอย่างอาจเปลี่ยนไปหลังจากนี้เพราะทุกวันนี้อะไรอะไรเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว เรื่องราวในโลกลูกหนังก็เช่นกัน โชเซ่ มูรินโญ่เคยถูกถามไว้เมื่อเดือนก่อนว่าใครจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ เขาตอบออกมาแค่เพียง2ทีมเท่านั้นครับว่า1คือแมนเชสเตอร์ซิตี้ 51% และ2คือลิเวอร์พูลอยู่ที่ 49% และมันจะเป็นแบบที่ยอดกุนซือจอมอหังการพูดเอาไว้หรือเปล่า แฟนทีมอื่นก็คงไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับการแข่งขันแย่งแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้หงส์แดงหรือใบสีฟ้าปืนใหญ่ไก่เดือยทองหรือสิงห์ผยอง ร่วมพูดคุยส่งความคิดเห็นกันได้เลยครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ